คนที่เงียบกันไป ห่างกันไป มีอะไรที่เขาอยากสื่อสารกับคุณ จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กัน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวมค่ะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปด้วยกันนะคะว่า คนที่เงียบกันไป หายกันไปเนี่ย มีอะไรที่เขาอยากสื่อสารกับคุณบ้าง ขอดูสถานการณ์ตอนนี้เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูหน่อยนะคะ ว่าเรื่องราวเจออะไรมาบ้าง ใบแรกมันมีการตัดสินใจ Justice เนี่ยมันเป็นคำว่าการตัดสินใจ อาจจะมีการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ คือเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นการตัดสินตัดสินใจแล้วก็เลือกในการปล่อย ซึ่งมันเหมือนไม่ได้มีการคุยกันแบบชัดเจนอะคุณอาจจะเป็นฝ่ายในการตัดสินใจแล้วปล่อยไป ส่วนตัวเขาเองก็เลือกในการที่จะไม่ยื้อไม่อธิบายหรือไม่ไม่พยายามอะไรกับความสัมพันธ์นี้ คือมันมีการตัดสินใจอย่างชัดเจนไปแล้วอะตัวเขาตัวเขาเองก็เลือกที่จะนิ่งไปณจุดนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นขอดูพลังงานหลังจากนี้ไปหน่อยค่ะว่า คนที่เงียบกันไปห่างกันไปแล้วเนี่ยมีอะไรที่เขาอยากจะสื่อสารกันไป เพราะว่าในจุดนั้นเขาก็ไม่ได้ขอคำอธิบายอะไรจากคุณมากมาย หรือเขาเขาก็ไม่ได้สื่อสารอะไรกับคุณ เพราะว่าจากพลังงานหน้าไพ่ที่มันขึ้นมาณณณที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้นอัศวินถือดาบ ใจของเขาอ่ะ คนคนนี้ฟอร์มจัด อีโก้สูง ถ้าถามว่าใจเขาอ่ะมันยังมีคุณอยู่บ้างไหม มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่พอคุณเลือกในการพูดในการบอกว่าคุณจะไป เขาก็มองว่าเขาก็เคารพการตัดสินใจของคุณ เพราะเขาเพราะคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านั้นก็ได้ คุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบจริงจัง ชัดเจน แล้วก็เขารู้ว่าคุณเสียใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าคุณคงคิดมาดีแล้ว ในการตัดสินใจสิ่งนี้ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาอะเลือกในการที่จะไม่พูดอะไร เพราะเขาคิดว่าตัวคุณอะน่าจะทบทวนหลายๆเรื่องมาอย่างดีแล้ว ทีนี้ขอถามต่อเลยค่ะว่าเขาเสียใจบ้างไหมกับการตัดสินใจของคุณ เขาก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับนะ แต่ด้วยความอีโก้ในใจของเขาอะ เขาก็ไม่อยากที่จะต่อรองหรือขอร้องอะไร เพราะอย่างที่บอกว่าก็ในเมื่อคุณคิดแล้ว คุณตัดสินใจแล้ว เขาเลยแบบ ไม่สื่อสารอะไรมากมาย หรือไม่ได้ขอร้องอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็มองว่าเดินหน้าไปเถอะ แม้ในใจของเขาเจ็บเหมือนกันนะ จากการตัดสินใจของคุณ แต่เขาไม่แสดงออกเลยค่ะ ว่าเขาเสียใจ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาเลือกในการปล่อยให้คุณ เดินหน้าไปในชีวิต คนคนนี้อาจจะยังวนเวียนในชีวิตของคุณบ้าง อาจจะมีการส่องสตอรี่กัน อาจจะมีการส่องโพสต์ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ มัน มันยังวนเวียนน่ะ เพราะว่าไพ่สิบถ้วยเนี่ย มันยังเป็นการบอกว่ายังมีการอยู่ในสังคมเดียวกันหรือโซเชียลมีเดียก็ได้ แต่เขาอาจจะเป็นลักษณะของการส่องการดู แต่ไม่ได้เป็นการติดต่อหรือพยายามอะไรให้คุณเห็นว่าเขาอยากจะยื้ออยากจะพยายามอะไร ขอดูหน่อยค่ะว่า ใน ในสิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอ่ะ มันคืออะไรคะ ใจของเขาเองอ่ะ อืม ขอ ขอเปิดให้ครบก่อนนะ การที่คุณนิ่งไปแบบเนี้ย มันทำให้เขาใจไม่ดีเลยอะ คุณดูนิ่ง คุณดูพร้อมจะตัดขาดเขาไปมากๆอะ เอาจริงๆนะ เขาเสียดายคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เสียดาย แต่ที่เขาเลือกทำเป็นนิ่ง เพราะว่า เขาไม่ชอบการที่จะต้องแบบ ต่อสู้หรือพยายามอะไรในสิ่งที่คนคนหนึ่งตัดสินใจไปแล้วอะ อันนี้คือมุมของของเขานะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขา เขาอยากปล่อยให้คุณหายไปจริงๆไหม ไม่ เขาไม่ได้อยากจะปล่อยให้คุณหายไปขนาดนั้น อืม แต่ความคิดของเขามันเหมือนแบบพยายามในการปล่อยวางแล้วคิดว่าถ้าอะไรมันใช่อ่ะ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาเอง อืม ก็ ก็เลยไม่พยายามไง เขาเองพยายามเดินหน้า พยายามเปิดช้อยใหม่ๆ ขอดูใจคุณหน่อยค่ะว่าใจของคุณเนี่ยติดค้างอะไรกับความสัมพันธ์นี้แค่ไหน คุณต้องบอกเลยค่ะว่าคุณยังมีเขาอยู่ในใจนะ เขายังมีอิทธิพลในใจ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้พยายามอะไรมากมาย มันทำให้คุณเลือกในการตัดเขาไปอ่ะ แม้ใจของคุณยังเสียใจ แล้วตัวเขาล่ะ อืม เอาจริงๆนะ คนคนนี้ไม่ชอบการโดนปฏิเสธเท่าไหร่อ่ะ แต่เขาก็อีโก้สูงมากๆเลยอ่ะ เขา เขามีความย้อนแย้งในใจของตัวเองสูงมาก คืออย่างที่บอกค่ะว่า เขาไม่ชอบง้อใคร เขามองว่าคุณตัดสินใจมาดีแล้ว เขาก็ปล่อยคุณ แต่ การปล่อยวาง ในมุมมองของเขาคือการแบบปล่อยให้คุณไป แล้วก็ถ้ามันใช่เดี๋ยวโชคชะตามันวนมา มันดูไม่ค่อยมีความรับผิดชอบหรือพยายามอะไรเท่าไหร่เลยนะ แล้วขอถามค่ะว่าใจเขาติดค้างกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแค่ไหน ฟุ้งเลยล่ะ พูดเลยว่าฟุ้ง แต่ภายนอกเขาอาจจะเดินหน้านะ แล้วถามว่าคุณกับเขายังมีโอกาสในการกลับมาสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาไหม หรือมันจะต้องเป็นลักษณะของการแบบใช้ความเงียบกันแบบนี้ต่อไป มันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาติดต่อคุณนะ ในวันที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการการพยายามอะไรกับจากเขาแล้วก็ได้อะ อันนี้คือพลังงานของไพ่นะ ย้ำอีกครั้งนี่คือพลังงานของไพ่ มันอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันมีโอกาสวนไหม วน แต่วนในวันที่คุณไม่ต้องการ วนในวันที่คุณอาจจะ move on จากความสัมพันธ์นี้เนี่ย เห็นไหม คุณดีขึ้นแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณ move on ได้แล้ว เพิ่งคิดได้ เพิ่งรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวลองติดต่อคุณ หรือลองมาคุยกับคุณ แต่ คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ประสาทแดกคนนึงเลยนะคะ คือเป็นคนที่มีความย้อนแย้งในตัวเองสูงมากอะ่ะ อืม เขาต้องการคนที่เข้าใจเขาแล้วก็เพอร์เฟกต์ อืม ก็ถ้าสมมุติว่าต้องการเข้าใจขนาดนั้นก็หัดสื่อสารบ้าง ปากนี่อมเหรียญไว้หรือเปล่าอ่ะ ทำไมถึงไม่สื่อสารอะไรเลย เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าคุณต้องการในการที่จะกลับไปในความสัมพันธ์นี้ก็พูดเลยค่ะว่า มันเหนื่อย มันเหนื่อยกับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้สื่อสาร มันเหนื่อยกับคนคนหนึ่งที่เล่นเกมความเงียบ คุณเป็นคนชัดเจนอะ การที่เขาไม่พยายามอะไรกับความสัมพันธ์เนี้ย มันคือคำตอบ ที่คุณควรให้กับตัวเองได้แล้วค่ะ